ปากวงกลาง ฉันน่ะเกลียด เกลียดแบบไอ้ข้างล่างมากเลยอะตอนมันจะทำให้วิ่งช้า ก็คือถ้าเล่นนินนินตการอะไอ้น้องหมา เจอด่านนี้คือตุยนะครับ เพราะมันต้องพุ่งอะแล้วด่านนี้มันแคบมาก เราเปิดของช่วยเพื่อนก่อนแล้วกัน ย่านดีก็เหรอย่านมันจะออกดีอะไรขนาดนั้นนะ ตับแกแล้วหนึ่ง อ๋อเพื่อนโดนไล่ตรงนี้แน่เลยเปิดกล่องค้างไว้ เปิดให้เสร็จ อุ้ย อุ้ยมีลายแมวด้วยอะอะไรอะ เอฟเฟกต์ของ skin นี้เหรอหรือยังไง อุ้ยเสียงงี้รู้เรื่องน้องเบล นั่นไงคัตเตอร์มาแต่ไกลเลย มาหาฉันไหมเนี่ย แล้วคืออะไรนะเมียว ได้ยินเสียงบทสวดไหม ขำอะ ตุ๊กแกมาแต่ไกลเลย ก็คือดิฉันชวนคุณแฟนมาดู ไลน์นะครับแล้วคุณแฟนกลัวตุ๊กแก <laughs> ไปหนึ่งดอก เอ๊ะกล่องทำพิธีตรงนี้ไหม เสียงมันอยู่ใกล้ๆอะคัตเตอร์ ใกล้มากอยู่ไหนอะ พี่เบลอย่าเพิ่งมาหาผมเลย อ่ะเสร็จสองวิธี โอ้ข้างหน้าเรานี่ เอ๊ะ บั๊กเหรอ เอ้า ผีบั๊กแล้วหนึ่ง บั๊กอย่างนี้ก็ อะไร ต่อยไม่โดนด้วย คือยังไง คือพี่แกวาร์ปเหรอพี่แกวาร์ปแล้วแบบ ร่างมันยังอยู่อย่างนี้เหรอหรือยังไงฉันบ่เข้าใจ ตอบฉันที หรือผีมันหลุด บอกเพื่อนกันแล้วกันนะ ผีหลุดแน่เลยอ่ะแล้วแล้วไงอ่ะเกมนี้คือปล่อยฟรีเหรอ ก็คือตีผีไม่ได้ก็คือสวดให้เสร็จ สามวิธีแล้วก็ออกเงี้ยเหรอ ชอบเสียงไอชาว่ะสวดเสร็จแล้วแบบสู้เขานะทุกคน ก็อย่างอยู่ที่เดิมนะครับ ต่อยทีนึงโดนไหมไม่โดนอ่ะ ผู้คุมหลุดแน่เลยอ่ะ แล้วออกเลยดีไหม หรือเปิดกล่องเล่นก่อนดี เก็บค่าประสบการณ์เลเวล ไป ยาวๆไหนๆก็เก็บเลเวลฟรี นะเอาสักหน่อย เฮ้ยชอบ skin อ่ะเดี๋ยวมันเป็นที่ skin ใช่ไหม มีแบบ น้องแมววนวนวนรอบตัว เกมปล่อยฟรีอย่างงี้ก็ปั๊มเวลยาวๆไป ปั๊มเวลปั๊มเวล ผีน่าจะหลุดแหละเออแล้วงั้นเราก็ ฟรีจ้ะ ฟรีปั๊มเลเวลไปเลย ไปเก็บเลเวลยาวๆครับ แต่ skill ยูริเปลี่ยนใหม่ใช้ยากเหมือนกันนะ อ๋ออะไรอ่ะ อืมนี่ไงผู้คุมหลุด แล้วก็ปั๊มเวลยาวเลยจ้ะ โอ้โห แล้วเป็นด่านที่เกลียดมากเลยอ่ะ ถ้าเป็นฮันอ่ะเกลียดอ่ะมาลองมาเป็นผู้ชีวิตรอดสิ จะรอดไหม เออ พิธีน่าจะอยู่ข้างนอกเนี่ย ผู้คุมแน่เลยเสียงอย่างนี้ ผู้คุมคุกอะแน่เลย โอ้โหชีวิต เก็บเลือดก่อนแล้วกันนะ โอ้แล้วลากฮันมาให้ฉัน ใครอะเบลเหรอ ไปทางโน้นปะ เอาเพื่อนตุยซะละ โอ้โหชีวิต ทูบอยู่ไหนหมด ให้ตายเถอะ ไล่อยู่แถวไหนกันเนี่ยอย่าเพิ่งมาหาฉันนะ มันเปิดไม่ได้สักอันเลย อุ้ย กลัวเกิน กลัวจะตุย เออถูก ยาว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  เออมา อุ้ย อ้าวเพื่อนตุยละ วาร์ปมาไหมเนี่ย มันมาหาแล้ว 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 โอ้ตุย อ้า แล้วจะหยิบไอ้นี่มาทำไมเนี่ย โอ้ ตุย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  โอ้วาร์ปตามมาอีกชีวิต เล่นซ่อนหนากับพันแล้วหนึ่ง เพื่อนช่วยด้วยขอบคุณครับ เราไปฮิวกันนะ โอ้ยังไม่ทันฮิวเลยตุยละ ชีวิต แล้วคือเราก็แบบหนีเกมอย่างเงี้ยไม่เก่งมากเลยแต่คืออยากเล่นอ่ะ เออ แต่ต้องมาเล่นนู่นอ่ะของ เอ่อเดดบายอ่ะอันนั้นหนีเก่งขึ้นแล้ว แต่ไม่เล่นนานแล้วก็น่าจะฝีมือ drop ลง แล้วคือไม่มีคนช่วยเราเหรอ ยังไง อ๋อตายสองคนแล้ว โอ้สงสารชีวิต <coughs> อ้าวเพื่อนหยิบอะไรไปอ่ะ อ้าวคือเพื่อนทิ้งของหรือยังไง ยัง คนนี้คือยังไงเนี่ย เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขานะเราก็เล่นกากเหมือนกัน ติ๊งตึง ชอบความมีปีกไฟเล็กๆอ่าเรียบร้อยเหลือคนเดียวแล้วด้วย แล้วเพื่อนก็หยิบเราที่หนีไม่เป็น No! ชีวิต แล้วคือจะชุบยังไงเหลือคนเดียวอ่ะไม่มีคนรีคอร์ให้ ตุยบอกเลยตุยตาเนี้ยไม่รอดไม่รอดมันแน่ๆแล้วฉันจะตายแล้วเหลืออีกเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ตุย เยี่ยมยอดไปเลยอ่าเรียบร้อยหมดที่ โอ้ยชีวิต จึกจึกจึก เฮ้ยแต่ชุดเบลนี้น่ารักอ่ะ โหเหมือนแนนโนะมากเลยอ่ะ